ในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ครับแฟนบอล บี จี คงได้เห็นนักเตะดาวรุ่งหลายคนได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องฮะซึ่งแต่ละคนนั้นก็โชว์ฟอร์มได้กันอย่างดีเลยทีเดียวครับ และหนึ่งในนั้นก็รวมถึงกองหน้าร่างโย่งชวนอนันต์บัวแสงนักเตะดีกรีทีมชาติไทยชุดลุยศึกมหาวิทยาลัยชิงแชมป์อาเซียน จากกองหน้าทีมรังสิต เอฟ ซี ในศึกดิวิชั่นสองก้าวสู่หนึ่งในสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของ The Rabbit Bangkok Glass เอฟ ซี ชวนรู้สึกอย่างไรกับการได้รับโอกาสครั้งนี้วันนี้ทางทีมงาน BGTV มีบทสัมภาษณ์สุด Exclusive มาให้แฟนบอล บี จี ทุกคนได้รับชมกันซึ่งบอกเลยว่าเราจะได้รู้จักกับตัวตนของเขามากขึ้นจากการพูดคุยครั้งนี้ครับ
ก็โค้ชให้โอกาสผมผมก็รู้สึกดีครับแล้วก็ แบบว่า โค้ชถ้าโค้ชไม่มั่นใจในตัวผมผมว่าก็ผมก็คงไม่มีโอกาสนี้ที่ที่จะได้ลงเป็นสิบเอ็ดตัวจริงของบางกอกกล๊าส แต่ผมก็ ทำเต็มที่แล้วโค้ชก็บอกว่าโอเคแล้วไม่เป็นไรแล้วก็สามารถพัฒนาได้ต่อผมก็ ดีใจลึกๆครับเพราะว่าโค้ชให้โอกาสผม เป็นสิบเอ็ดตัวจริงของบางกอกกล๊าสครับ ก็ความรู้สึกครับที่ได้มาเล่นกับ พวกพี่ๆไทยลีกผมคิดว่า มันก็ หนักเหมือนกันงั้นมันก็ไม่ใช่ลีกสูงสุดของประเทศไทยอยู่แล้วครับ ที่ได้เล่นสัมผัสบอลฟุตบอลดีสองมาผมก็ มันก็มันมันต่างกันอยู่แล้วครับแบบ speed บอล ความแข็งแกร่งทุกอย่าง ครับผมมันก็ต่างกันอยู่แล้วว่าแต่ผมก็ รู้สึกดีใจที่ได้ขึ้นมาในความรู้สึกครับการเล่นไทยลีกมันก็ไม่ใช่ เรื่องง่ายแล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับ ทุกคนแหละครับมันก็ต้องพิสูจน์ตัวเอง มากกว่านี้ถ้า ผมไม่ได้รับโอกาสผมก็ไม่สามารถ ได้ที่จะพิสูจน์ตัวเองได้ว่าผมมีดีอะไร ทุกคนถึงใช้ผมอะไรประมาณนี้ครับส่วนมากผมก็ต้องเจอต่างชาติอยู่แล้วต่างชาติต้องมาก่อนอยู่แล้วตัวสูงใหญ่ร่างกายแข็งแรงผมก็ ต้องเสริมเวทหน่อย <laughs> ต้องเสริมเวทหน่อยเพราะว่ามันต้องใช้ร่างกายเยอะเพราะว่ากองหน้าต้องโดนปะทะต้องโดนกระแทกอยู่แล้วมันก็ บางทีเจ็บบ้างเจ็บบอลแอดบ้างมันก็ต้องดูแลตัวเอง ถ้าจะเอาไปสู้เขาผมก็ต้องเอาร่างกายที่ความฟิตนะครับถ้าเราไม่ฟิตเราก็เล่นฟุตบอลไม่ได้อยู่แล้วครับ สิ่งที่โค้ชเห็นความสามารถในตัวผมที่เขาเลือกใช้ใช่ไหมครับคือแบบ เขาบอกผมว่าเนี่ยผมมี ความมุ่งมั่นมีความตั้งใจขยันซ้อม ขยันฝึกซ้อมให้ทำอะไรก็ทำผมเป็นแบบที่แบบว่า ได้อยู่กับบอลได้อยู่กับฟุตบอลแล้วมีความสุขอะครับคือแบบ เขาก็บอกว่ายูอะสามารถพัฒนาได้เยอะควรได้รับโอกาสที่ได้ลงให้ลงบ้างได้สัมผัสเกมบ้างเพื่อจะพัฒนา ให้มันเป็นตัวหลักของ บี จี ให้ได้ ก็แท็กติกที่โค้ชวางให้ผม ที่เจอ บี ซี เทโรนะครับผม โค้ชบอกว่าให้ แฟกเอาด้านข้างบ่อยๆไปรับบอลด้านข้างบ่อยๆแล้วก็เพื่อ แล้วแบบว่า แบบให้ผมแบบ ออกไปรับด้านข้างปั๊บแล้วก็แปะให้คนอื่นแล้วก็เราก็เข้ามาฮอตแล้วก็วิ่งเข้ามาในฮอตเข้ามาในกรอบเพื่อจะเพื่อจะแย่งยิงประตูประมาณนี้ครับแล้วก็เวลารับผมก็ต้องถอยลงมาต่ำ กว่าอยู่แล้วเพราะว่าผมเป็นแบบว่า เขาบอกว่าให้ดาโก้แบบอยู่ข้างหน้าไว้แล้วให้ผมลงมาต่ำประมาณนี้ครับก็แบบว่าก็ช่วยๆกันแหละครับบางทีก็ บางทีก็ปีกเข้าไปข้างในบ้างผมก็ต้องออกมาตรงนี้แบบเพื่อช่วยเกมรับให้มากขึ้นเพราะว่าต้องวิ่งเยอะกว่าคนอื่นครับแบบครับ ก็พวกพี่เขาบอกว่า ถ้า นอกสนามนะครับเขาบอกว่าถ้าได้รับโอกาสแล้วเราก็ต้องทำให้เต็มที่มีอะไรก็พูดพูดกันแบบว่า บอกได้นะว่าเอ้ยต้องยังไงอะไรประมาณนี้มันก็ทุกคนมันคุยกันได้หมดนะครับใช่ครับเพราะพี่เขาก็นิสัยดีทุกคนครับบางกันส่วนในสนามครับพี่เขาบอกว่า ไม่ต้องไปกดดันตัวเองนะเล่นไปไม่ต้องไปสนใจคนอื่นเราสนใจแค่ในสนามพอ เราเล่นสิบเอ็ดคน เราต้องมุ่งมั่นเพราะว่า เราวิ่งให้หมดเลยเดี๋ยวก็มีตัวเปลี่ยนเราอยู่แล้วส่วนมากนะครับในทีมผมก็จะดูพี่หนุ่มเป็นตัวอย่างเพราะว่า เขาก็มีร่างกายแข็งแรงก็แบบเหมือนหุ่นคล้ายๆกันอะไรประมาณนี้เลยครับเขาว่า เนี่ยเหมือนแบบเหมือนพี่หนุ่มเลยอะไรประมาณนี้แบบเก็บบอลได้โหม่งได้อะไรอย่างนี้ทำสกอร์ได้ครับ สิ่งที่จำจากพี่หนุ่มมาก็คือพี่หนุ่มเป็นคนที่แบบมุ่งมั่นทุ่มเทให้กับทีม ไม่ว่าจะเป็นไงช่างเขาต้องทำให้เต็มที่ผมก็จำสิ่งนั้นของพี่เขามาครับมันก็มันใช้มันมันมันได้ผลครับบางคนถ้าทำงานเต็มที่แล้วผมว่าทุกอย่างมันจะมาเอง ก็ พ่อแม่ก็ ไม่ค่อยได้มาดูที่สนามครับก็แบบว่า ดูที่บ้านแล้วก็โทรไปบอกแม่เอ้ยถ่ายช่องนี้ช่องนี้นะ แล้วแม่ถามว่าได้ลงไหมก็ได้ลงครับแม่วันนี้ ก็มีโอกาสได้ลงก็ ให้แม่เปิดดูด้วยก็ ทุกครั้งที่ผมจะแข่งผมจะโทร โทรศัพท์กลับไปทางบ้านโทรหาพ่อหาแม่แล้วให้กำลังใจแม่ครับให้กำลังใจหน่อยวันนี้ผมลงเล่นนะแม่บอกว่า ทำให้เต็มที่ลูกเรามีโอกาสแล้วเราต้องทำให้เต็มที่ โทรหาทุกแมตช์ที่ มีโอกาสได้ลงครับ รู้สึกดีอยู่แล้วครับที่แบบเราทำให้พ่อแม่ภูมิใจเราไม่เกเรเราเล่นฟุตบอลเป็นอาชีพเรามีสามารถมี เงินเลี้ยงดูพ่อแม่ได้เราก็โอเคครับพ่อแม่ก็กลับไปบ้านแม่ก็ยิ้มอย่างเดียวเลยแบบมีลูกชายเล่นบอลประมาณนี้ก็รู้สึกดีครับทำที่ทำให้พ่อแม่ภูมิใจได้ ก็ อนาคตของผมนะครับในที่เล่นให้บางกอกกล๊าสก็ อยาก ได้รับโอกาส ให้มากขึ้นแล้วเราก็เป็นเด็กด้วยแล้วก็จะพัฒนาตัวเองให้ มาเป็นสิบเอ็ดตัวจริงของบางกอกกล๊าสให้ได้แล้วก็หวังลึกๆว่าเราก็อยากทำประตูให้กับบางกอกกล๊าสเยอะๆเพื่อจะแฟนบอลจะได้มีความสุขทุกนัดที่ได้เข้ามาชมพวกผม ก็หวังลึกๆถ้าเราได้รับโอกาสเยอะๆอาจจะมี ธงติดหน้าอกก็ได้มันก็ไม่แน่อยู่แล้วครับคนเรามัน มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับแต่เต็มที่ชัวร์อยู่แล้วครับ อยากฝากถึงแฟนบอลนะครับ อาจผมจะทำประตูไม่ได้แต่ผมก็ ทำเต็มที่ผมก็วิ่งช่วยอยู่แล้วแล้วเราก็ อยากให้แฟนบอลเข้าใจด้วยว่าเราอะ กว่าจะมาถึงสิบเอ็ดตัวจริงได้มันก็ต้องผ่านอะไรมาเยอะต้องสู้กับ พวกรุ่นพี่ อะไรอย่างนี้มันก็มันก็เหนื่อยอยู่แล้วแต่ว่า พอมาลงสนามแล้วมันก็ต้องเหนื่อยเป็นสองเท่าอยู่แล้วครับก็อยากให้แฟนบอลเข้าใจด้วยว่า เนี่ยครับผมก็เพิ่งขึ้นมาด้วยแล้วก็อยากให้ทุกคน มาเชียร์ฟุตบอลเยอะๆด้วยกันครับ
Uh, I think Anand have big potential. He's a young player. Uh, he played last two, three games. He scored one goal for the cup. But I think he has still much more to show, to give more to the team. He, he worked hard on training. Uh, he, he helped the team very much. And I'm sure that in the next game or the other game he play, he will score, and uh, people will start to love him more and more, because everybody in the team know that he has potential to, to be an important player for the team. Yeah, yeah, for me it's also it's easy to play, because for me it's easier to play with a player striker like Sean, because he's big, can stop the ball, and he opened the spaces very good. So in training he scored many goals. Maybe he didn't score in the official games, but I'm sure that if he continued to work like this, if he is serious, he score more, many goals for B G.
ฝากติดตามและให้กำลังใจเด็กหนุ่มคนนี้ด้วยครับ อนาคตเนี่ยเชื่อว่าจะก้าวมาเป็นอาวุธสำคัญของบางกอกกล๊าส เอฟ ซี ได้อย่างแน่นอน เหลือเพียงแค่ความมั่นใจเท่านั้นครับที่จะเค้นฟอร์มเก่งของเขาออกมาได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เชียร์กันต่อไปครับ The Hunter บี จี ไล่ล่าคว้าชัยครับ